สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีค่ะ
ดีไหมคะ
<laughs> เราจะมารีวิว <laughs> พอดีเราไปเอ่ออินเด็กมานะคะทุกคน พอดีจะไปดูเอ่อแก้ว พวกแก้วกาแฟเนาะ น้องฟองแกะให้ดูนะคะ วันนี้ก็คือได้ต้นไม้มาทุกคนนี่ค่ะ เราจะมาประดับร้านนะคะ ก็ได้ประมาณสี่ต้นนะเนี้ยนะคะ ต้นกุหลาบดอกกุหลาบสองต้น แล้วก็ต้นนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ น่ารักน่ารัก อันนี้แก้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวให้น้องแกะให้ดู
น่ากลัววะ
ค่อยๆแกะลูกค่อยๆตัด มีตังก็ดูนะคะไหนดูดูพี่วายอ่ะ
อยากรู้อะดิ
ดูพี่แกะ
แอะแอะ
นั่งลงก่อนลูก โอ้โหพี่ขี้เกียจเพิ่งตื่น สวยไหมคะ
อันนี้น่ากลัว
นะคะ เราเอามาชงน้ำหวานกินเนาะ ช่วงนี้
นี่นะคะกระดาษ
อากาศมันร้อนนะคะ ร้อนมากๆเลยก็เลย แล้วก็ไปซื้อที่สำคัญเรื่องของเรื่องเราไปซื้อแก้วกาแฟ
นี่
แอนน่ารักจังเลยค่ะ
ชอบอันเนี้ย
ดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆดูไอ้นี่ไงโอ้น่ารักจังเลยค่ะ
วีทีบ็อกเกอร์
<laughs> วิธีบล็อกเกอร์ของนาง <laughs> แก้วกาแฟนะคะ ไปแล้วหนึ่งใบแล้วก็อันนี้จะเป็นแก้วเราใช้เอาเอาแก้วแบบแบบมาชงกาแฟเย็นแล้วก็ พวกโกโก้นะคะ
เหมือน
สองแก้วเนาะ
เหมือนข้าวเหนียวหมูอะ
สอง <laughs> เนี่ยน่ารักอ่ะแก้วตัวนั้นก็น่ารักมันเป็นเหลี่ยมนะคะทุกคนน่าเหลี่ยมเหลี่ยมนะแก้วใสๆนะคะ
ห่อเนี้ย เอ้ยอันนี้ดีอะมันไม่มียี่ห้อเลย
ป้าทำไร
มีตังเข้ามาในนี้เร็วข้าวเหนียวหมู
หนูเก็บหมดแล้วเหรอแกะแกะแก้วกาแฟดูก่อนลูก
แล้ว
แก้วกาแฟไม่แก้วตรงนั้นน่ะอยากดูอันนั้นแกะเลย
เอาแกะเลยเหรอ
อยากดู
หนูว่าจะทำมีตังข้าวเหนียวหมูเท่านั้น
ให้ป้าป้านานาเขา ให้ดูให้ป้าป้านานาเขาดู
ไม่อยากแกะเลยอ่ะสวยอ่ะไม่อยาก
อ้าวมันเปิดขึ้นได้หนู
อุ๊ยตัดแล้ว
ไม่ใช่ ก็เนี่ยเนี่ยเอาคัตเตอร์เอ่อเอาคัตเตอร์ใช่ใช่แกะตรงนี้เฉยๆ
เออ ร้องไห้เลยอ่ะ แกะตรงนี้
My God ต่อยแล้ว เก็บได้
อืมมันเก็บได้
อืม
แต่ตัดไปแล้วไง
ไม่เป็นไรเราใช้ ไม่เป็นไรค่ะ น่ารักไหมคะ
แม่
ได้อันนี้สองชุด
อุ้ย มันเย็นนะมันเป็นแบบเย็นเย็นแม่
อ่าก็มันอยู่ในแอร์ลูก
เหมือน เหมือนเหมือนเป็น
อ่ะเอาซ้อนเอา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 แก้วมันขึ้นมาซ้อนข้างบนให้หน่อยสิคะ
อื
ชุด
ม
น่ารักไหมเอ่ยไหนยกขึ้นมาดูหน่อยค่ะ
อืม ชมพูโอ้โห
เออเออเออสวยสวยเวลาเราคู่กันแล้วก็จะสวย ไหนดูสิถ้าไหนเดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปป้าป้าถอยไปก่อน เดี๋ยวขอแคปแคปรูปไปหน่อยป้าป้า อ่ะแล้วหันมาเร็วหนึ่งสอง โอเค โอเคค่ะ แคปได้แล้วค่ะ โอเค เอาเอาเอาของที่ไปซื้อมาตะกี้นะคะ มารีวิวให้ดูเนาะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ของเล็กๆน้อยๆค่ะ มันมันก็คือความสุขอย่างหนึ่งนะคะ มีความ happy อะได้มาแบบของไม่ได้แพงเลยนะคะทุกคน อันนี้ประมาณใบละเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ซื้อที่อินเด็กเนาะ
แม่ข้าวเหนียวหมูไหม
ใบละเจ็ดสิบฮะอุ้ยทำน้องได้ไง
ข้าวเหนียวหมูกิน
ดูดูดูสร้อยค่ะ โชว์โชว์โชว์สร้อยหน่อยค่ะ
เพจผมโคตรวิบวับวิบวับ
วับวิบวับ ดูนะคะ นี่ค่ะ ราชนิกูล
โคตรรวย
รวยดูสวยและรวยมากเลย สวยและรวยมากไหนหันหน้าสิ
ระยิบระยับเหลือเกิน
มันเขี้ยว โอเค นี่นะคะ สวยน่ารัก ของเล็กๆน้อยๆแต่คือ
น้องชอบ
happy นะคะ ชอบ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 แก้วกาแฟน่ารักน่ารักนะคะ ได้แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว <laughs> โอเคนะคะ พี่ฟอง
ข้าวเหนียวหมู
ข้าวเดี๋ยวหมูน้องอีกแล้วเหรอ ไปแล้วนะคะป้าป้านานาพบกันใหม่คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าสวัสดีครับ <laughs>